ง่ายและไวทำแบบเจาะและตัดโฟมปลูกผัก สวัสดีครับ Tawan Janjao farm วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการ ใช้ฟิวเจอร์บอร์ดนะครับในการทำแบบ ใช้เจาะแล้วก็ตัด ตัว โฟมปลูกผักนะครับ อันดับแรกเราก็ต้องทำการ layout แบบตัวความกว้างความยาวก่อนนะครับ ความกว้างเนี่ยผมจะใช้ สามสิบเจ็ด เซนนะครับ อันนี้จะเป็นไซส์โฟม สิบ โลนะครับทั่วไป แล้วก็ตัว ถาดที่ผม ซื้อมาจากร้าน ยี่สิบ บาทนะครับ อันนี้จะวางด้านบนจะใช้ไซส์นี้เท่ากันนะครับ ส่วนด้านยาวเนี่ยผมจะใช้ที่ สี่สิบแปด เซนนะครับ ก็จะประมาณนี้ก็คืออันนี้จะใช้ได้ทั้งสองอย่างเลย ทั้งตัวกล่องโฟมไซส์ สิบ สิบ กิโล แล้วก็ตัว ถาดร้าน ยี่สิบ บาทนะครับ แต่ก่อนที่จะตัดเนี่ย ควรที่จะเอากระดาษ ลังนะครับ รองด้านล่างเพื่อไม่ให้คัตเตอร์เนี่ยครับลงไป เป็นรอยกับโต๊ะเรานะครับ ก็ใช้คัตเตอร์คมๆนะครับ แล้วก็วาง มีตัวไม้บรรทัดนะครับ กรีดแบบนี้จะตรงและก็ง่ายดีนะครับ อันนี้เราก็จะได้แบบตัว ที่เป็น ความกว้างความยาวของ ของ แบบเจาะโฟมนะครับ ส่วน ตัวช่องตัว รูเจาะนะครับ อันนี้ผมจะใช้ แปด เซนนะครับ ทั้งด้านกว้างด้านยาวเลย นะครับ ก็จะตี แปด เซน ทั้งกว้างและยาวนะครับ แล้วก็ตีเอาไม้บรรทัด ลากเส้นมาชนกันนะครับ เราจะได้ตัวรูเจาะทั้ง สองด้านนะครับ ก็คือ สี่ รูของมุม นะครับ ส่วนตรงกลางเนี่ย มันจะเหลืออยู่ที่ สิบ สามสิบ สามสิบสอง เซนนะครับ ก็จะใช้อันเนี้ยก็คือ สิบ สิบหก เซนนะครับ อยู่ตรงกลางนะครับ แบ่งครึ่ง เราจะได้อันเนี้ยผมจะทำไซส์ที่เป็น หก ช่องนะครับ ส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าปลูกผักถ้าไซส์นี้ก็จะใช้เป็น หก ช่องนะครับ ตัว รูที่เจาะนะครับ อันนี้ผมจะใช้เป็นตัวที่เป็นวงกลมๆที่สำหรับใช้เจาะตัวกล่องโฟมนะครับที่เคยทำคลิปให้ดูแล้วนะครับว่าใช้สามารถใช้ไม้แขวนเสื้อดัดก็ใช้ได้เหมือนกัน นะครับเมื่อลนไฟให้ร้อนนะครับ สามารถมาตัดตัวแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดได้นะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับเอาตัว ลวดที่เราดัดเป็นวงกลมไซส์ที่ใส่ถ้วยปลูกผักได้นะครับลนไฟให้ร้อนแล้วก็มาเจาะได้เลยนะครับ เอาไว้สำหรับเป็นแบบในการ ตัดวาดตัดโฟมให้ง่ายขึ้นนะครับโดยที่เราไม่ต้อง อมานั่งร่างแบบ ทุกทุกกล่องนะครับ นะครับก็เจาะให้หมดทั้งหมดเป็นหกรูนะครับแบบนี้ เราก็จะได้แบบในการ วางทาบ เจาะกล่องโฟมได้นะครับเห็นไหมครับมุมด้านบนมันจะเหลืออยู่ก็กะอยู่ให้อยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็ วงเลยทั้งหมดหกรูง่ายๆเลยนะครับแต่ทีนี้เราวางทุกกล่องเราก็จะได้ไซส์ที่เท่ากันหมด รวมทั้งที่เป็นแผ่นโฟมแผ่นใหญ่ๆแบบนี้ที่เราเอามาตัดวางในกล่อง ตัว กระบะกระมังร้านยี่สิบบาทที่เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับอันนี้เราจะ ล่างด้านนอกด้วยนะครับ ก็คือตัดด้านนอก สายนี้แล้วก็ตัววงกลมก็ วงไว้ด้วยเวลาตัดเจาะ ก็เจาะทีเดียวเลยนะครับ ก็จะง่ายเลยไหมครับเราก็ใช้แบบในการล่างเลย ทาบกับกล่องโฟมก็ วางแล้วก็ปากกา mark mark เลยนะครับ ทีนี้เราก็ไปเจาะได้เลยโดยที่เราไม่ต้องวัดทีละแผ่นทีละแผ่นนะครับ ตัวกล่องโฟมอันนี้ผมเคยลงคลิปให้แล้วนะครับก็คือใช้ ตัวไม้แขวนเสื้อดัดให้เป็นวงกลมนะครับแล้วก็ ไป ลนไฟนะครับ แต่ส่วนสี่เหลี่ยม ตัวแผ่นสี่เหลี่ยมเนี่ยอันนี้แนะนำให้ใช้เป็นมีดนะครับแล้วก็ลนไฟเหมือนกัน แล้วก็ทาบอย่างนี้นะครับกรีดปลื้ดง่ายเลยนะครับ แบบนี้จะไม่ค่อยแตกนะครับแล้วก็ อ๋อจะตรงดีด้วยนะครับแบบนี้ อันนี้เรามีดก็ใช้ลนไฟเหมือนกันนะครับได้แล้วครับเรียบร้อย เราก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับง่ายเลยแล้วก็ทุกกล่องก็จะเท่ากันเพราะเรามีแบบในการ เจาะแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็สามารถใส่ถ้วยได้สบายเลย แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ใส่ได้พอดีทุกกล่องนะครับแล้วก็เท่ากัน เป็นแผ่นแบบนี้เราก็ล่างทีเดียวนะครับแล้วก็เจาะได้เลยจะเท่ากันทุกแผ่นนะครับใกล้เคียงกันทั้งหมดนะครับ ประมาณแบบนี้ ง่ายแล้วก็ไวนะครับดีกว่าเรามานั่ง ร่างแบบทุกอันนะครับโอเคนะครับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม